โอ้โห ทำไมดอกมันออกมาเยอะขนาดนี้โอ้ยโอ้มันสุดยอดแค่นี้ต้นใหญ่โตโมโหลานเอ้าพี่เฉลิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โห นี่คือเจ้าของสวน
ครับผมใช่ครับ
มันมีอะไรบ้างครับในในเนี้ย
นี่มีทุเรียนมีปาล์มมังคุด
ทุเรียนมีปาล์ม มังคุด
ลองกองเยอะแยะครับผม
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นสวนผสมเลย
ครับผมสวนผสมผสานครับ
รวยแน่ๆ
ครับผมใช่
เพราะ นามสกุลพี่
ทองสูงครับ
<laughs> ถ้าสูงเกินก็แบ่งกันบ้างเนอะ
ครับผมใช่
<laughs> เอ้าท่านผู้ชมครับ นี่คือเจ้าของแปลงสวนผสมแห่งนี้ทั้งมังคุดทุเรียนลองกองมีปาล์มด้วย ต้องถามนิดนึง เยอะแยะแบบนี้ดูแลมันยังไงครับเนี่ย
ใช้การบริหารจัดการ
อืม
ทำเอ่อ มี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 สมุดทำข้อมูลพื้นฐานครับผม
โอ้อย่างนั้นเลย
ครับผมครับ
ทำอะไรกับมันบ้างครับ
ทำจัดเป็นเป็นโซนโซนแบ่งเป็นโซนรวมนะครับ วันนี้รูทุเรียนมังคุดแล้วก็ทำเป็น
เอ้า
อ่าสมุด หมุนเวียนครับ
โอ้ไล่เรียงไปตามเรื่องราวที่เราทำเลย
ครับผมใช่ครับ
โอ้ทำเป็นโซนๆมันเหมือนเขาจัดโซนนิ่งไหม
ครับผมเหมือนกันกับโซนนี้เนี่ยเหมือนเหมือนเลยครับคล้ายเคียง
โอ้เหรอครับ ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆมาได้ยินอีกครั้งหนึ่งแต่จะแก่แล้วเนี่ย <laughs> ยังจัดไม่เสร็จเลย <laughs> โซนนิ่งโอ้มังคุดยางทุเรียนลองกองนี่จัดเป็นโซนๆแล้วดูแลยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ออกการบริหารจัดการก็ต้องหมั่นดูแล
อืม
ทุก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 วันนี้ครับผม
ครับ
ครับเหมือนอย่างทุเรียนนี้ก็ ตัดแต่งกิ่ง
โอ้สำคัญเลย
เนี่ยครับสำคัญครับนี่จะออกออกดอกออก
อืม โอ้โหนี่เยอะมากเลยเนาะ
ใบอย่างนี้ครับผมจะ
อืม
ต้องอัดน้ำใส่ปุ๋ย
ครับ
ถ้าปรับสภาพดิน
อืม
แต่ก่อนจะเมื่อก่อนนี่ใช้ปุ๋ยปุ๋ยเคมี
อืม
ไม่ดีครับผมดินมันแข็ง
โอ
เยอะตอ้นหลังก็มาใช้ปุ๋ยของกาปลามังกร
ฮะ
ครับ
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร
ครับผมผมใช่ครับใช้ปุ๋ยอินทรีย์กามังกรก็ได้ผลดี
ไอ้ยะ แล้วไปรู้จักเขาได้ยังไง
อ๋อได้อ่ามีเพื่อนเพื่อนแนะนำครับผม
แล้วเชื่อเขาเลยเหรอ
ตอนแรกก็ไม่เชื่อเท่าไหร่ครับ
อ๋อเอามาลองก่อนอ๋อครับ
ครับก็มาลองดู
อืม
ลองดูใส่ก็ครับ
เอามาทำยังไงเอามาทำยังไง
เอามากวาดมามาตอนแรกก็เอามากวาดใบไม้ออกก่อนกวาดแบบใบไม้ครับครับผมครับกวาดออกก่อนกวาดโคนต้น
โอ้ มีการขวาดออกเลยนะ โอ้โหนี่มันซุยอย่างนี้เลยเนี่ย
ครับผมใช่ครับ
อุ้ยยะโอ้โหสุดยอด
นี่ครับที่ว่าใส่ปุ๋ยอินทรีย์กามังกรนี่ครับผมใช่
โอ้เยี่ยมมากๆโอ้โหดูดินี่ยังไม่ได้ กดน้ำหนักอะไรเลยนะเอาแค่น้ำหนักจอบอย่างเดียวนี่ซุยมากเลย
ครับ
แล้วยังไงอีกครับ ใส่ไปเยอะไหมต่อต้นเนี่ย
ตอนแรกใส่ประมาณสักสองโลปีสองโลครับผม
โอ
ตอนนั้นก็ได้ผล้ก็เพิ่มปริมาณไปอีก
อืม
จะดีเยอะแยะ
โอ้โหครับ แล้วสิ่งที่พี่เฉลิมทำอยู่เวลาเนี้ยถามจริงๆ ความรู้เดิมๆที่เราทำกับไอ้สิ่งใหม่ที่เราได้ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรมาใช้ในแปลงเนี่ย มันต้องยุ่งยากมันต้องไปดัดแปลงวิถีชีวิต อะไรอย่างนั้นไหม
ไม่ยุ่งยากครับผมอย่างหลังนี้ไม่ยุ่งยากครับง่ายเลยครับผมแต่ว่ากว่าจะดีแล้วก็เอาปุ๋ยอินทรีย์กามังกร
อืม อืม อืม
หวานแล้วก็กลบ นิดหน่อยก็ได้แล้ว
ต้นหนึ่งใช้เยอะไหม
ไม่เยอะครับผมประมาณสักห้ากิโลครับผม
อืม ก็คือนี่มันกี่ปีแล้ว
ประมาณสิบสิบห้าปีครับผม
โอ้โหสิบห้าปีใส่ไปห้ากิโลก็ถือว่าเหมาะสม
ครับเหมาะสมครับผม
เนาะเพราะบางทีถ้าธาตุอาหารมันสมบูรณ์ มันก็จะให้ผลผลิตเราเยอะ
ครับใช่ครับ
โอ้ นี่นี่เองอ่ะ วันนี้เรื่องของคำว่าการปรับสภาพดินก็ดี ตัดแต่งกิ่งก็ดี อันนี้พี่เฉลิมพูดไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเผื่อวันนี้มีเกษตรกรเขาบอกว่าเออพี่เฉลิมทำจริงหรือเปล่าหรอก รู้เรื่องขนาดไหนยังไง หรือถ้าเขาบอกว่าไหนแน่จริงแนะนำให้ฟังหน่อยที่มันเป็นยังไงทำยังไงบอกเขาได้ไหม
บอกก็ได้ครับ
ที่นี่เขาเรียกที่ไหนเนี่ย
ที่ ตำบลน้ำจืดครับผม
ครับหมู่
หมู่สองตำบลน้ำจืด
หมู่สองตำบลน้ำจืด
อำเภอกระบุรีจังหวัดระนองครับ
อืม ถ้าเขาอยากจะแวะมาดูได้ไหม
ได้ครับผม
ไม่ห่วงนะ
ไม่หวงครับ
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ
ทุเรียนออกมาเก็บได้เลยไหม
ได้เลยครับ
โอ้โหใจดีเนาะ <laughs> งั้นเดี๋ยวทุเรียนแก่เมื่อไหร่โทรบอก
ได้ครับ
เดี๋ยวลุงชัยจะแวะมาเยี่ยม
ลงลงมาชิมดูได้ครับผม
นี่ <laughs> อยากรู้ว่าผลงานปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรรสชาติจะเป็นยังไงเนาะ
ครับผมต้องต้องลองลองดูครับ
อ่า ต้องลองดู
ต้องลองมาดู
จากที่ใส่ปุ๋ยมากี่รอบแล้ว ที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรตั้งแต่มันออกลูกเนี่ย กี่รอบแล้ว
ตั้งแต่ตอนปีปีนี้ประมาณสองรอบแล้วครับ
สองรอบแล้ว
ครับผม
ถามนิดนึงยังไม่ได้ชิมหรอกแต่อยากรู้ว่าอร่อยไหม
อร่อยครับผมอยากรู้ต้องต้องลองมาชิมครับผมตอนนี้ก็เริ่มเริ่มออกดอกออกออกผลแล้วครับ
อืม อืมอีกนานเท่าไหร่มันจะเป็นลูก
อีกประมาณสักอ่า ห้าหกเดือนก็ มาเที่ยวได้ครับมาเที่ยวใหม่มาลองดูใหม่ครับผม
กินห้าหกเดือนนี้กินได้แหละ
กินได้ครับผม
เอาละมีลุ้นมีลุ้น
ยินดีต้อนรับครับ
<laughs> โอ้โหนี่แหละครับน่ารักมากเลยท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าคนใต้ใจดีเห็นจะจริง <laughs> เห็นไหมพูดแบบไม่ต้องคิดเยอะเลยว่าเอ๊ะจะมาไม่มาเชิญเลยนะ ดีมากวันนี้รายการเซียนเกษตรมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนพี่เฉลิมทองสูงเราเนี่ยบอกว่า หลายหลายคนนะครับอาจจะอยากจะมาอย่างลุงชัยบ้าง ลองติดตามรายการเซียนเกษตรครับลุงชัยพาไปทุกถิ่นทุกที่เลยโดยเฉพาะยิ่งเกษตรกรที่เขาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรเราอยากจะไปพูดไปคุยกับเขาว่า มันทำให้วิถีชีวิตเขายุ่งยากขึ้นกว่าเดิมไหมกับวิถีเดิมๆที่เขาทำมาซึ่งเรายืนยันมาตลอดว่าเขาก็ทำแบบเดิมๆนี่แหละใส่ปุ๋ยก็ใส่เหมือนเดิมใช้วิธีการอยู่แบบเดิมๆแต่สิ่งที่เขาได้เพิ่มมาคือผลผลิต จริงไม่จริงถามพี่เฉลิมอีกทีดีไหม ผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมครับ
เพิ่มครับเพิ่มดีกว่าเก่าครับผม
ยืนยันเลย
ยืนยันครับผม
โอ้แล้วสิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งคือเออเขาเรียกนะลูกทรงลูกมันเป็นไงครับ <coughs> โอ้
ส่งลูกสวยและดินก็ดีครับผม ออกกิ่งกิ่งกิ่งก้านนี่จะจะสวยงามดูใบใบใบก็รู้ครับผมใบจะเขียว
อืมสมบูรณ์เลย
ครับผมใช่ครับ
โอ้โหขอบคุณกับข้อมูลดีๆที่พี่เฉลิมทองสูง มาแบ่งปันกับ รายการเซียนเกษตรสื่อไปถึงพี่น้องเกษตรกรไทยทั้งประเทศเลยเนาะ
ครับผม
วันนี้รายการเซียนเกษตรมีโอกาสได้แวะเวียนมาเยี่ยมมาเยือนก็เลยถือโอกาสเมื่ออดีตเคยใช้แต่ปลาตัวใหญ่ใช่ไหม
ครับผม
ห้าสิบโล แบกทีก็พอสมควร วันนี้มีถุงห้ากิโลมาเป็นสินน้ำใจเอาไปไหนก็เอาไปได้ เนาะพกง่ายใช้สะดวก <laughs> เผื่อใครจะไปใส่พืชเล็กพืชน้อยพืชผักสวนครัวรั้วกินได้หรือจะเป็นพวกไม้กระถางไม้มงคลก็ได้เนาะ
ครับผม
อ้าวเจ้าหน้าที่มาหน่อยนี่ไงมาแววปลาตัวน้อยห้ากิโลกรัมแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
แบบนี้เลยนะอ่าย่อส่วนมาเนาะอ่าขอบคุณแทน คนไทยทั้งประเทศนะครับที่
ครับผม
พี่เฉลิมเองตั้งใจจะปรับปรุงบำรุงดินนะแล้วก็ช่วยทำให้พืชเราเจริญเติบโตเนาะอ่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ